มวยดีมวยไทยพาไปที่วิกลุมพินีรามอินทรารับประกันคุณภาพความมันความเร้าใจในศึกเกียรติเพชรคู่มวยเล็กๆแต่คุณภาพประทับใจแฟนมวยมีนับมีน็อกมีพลิกล็อกหลายคู่เริ่มที่คู่ของไทยพรัญชัยมุมแดงปะทะกับสแกงามจิตเมืองนนท์มวยคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก106 ปอนด์เป็นมวยดาวรุ่งฟอร์มสดทรหดอาวุธมวยไทยครบเครื่องเรียกว่าชกกันมันสะใจแฟนมวยเหมือนมวยเงินแสนตั้งแต่ยกแรกถึงยกสุดท้ายทั้งคู่เข้าแลกอาวุธมวยไทยครบเครื่องชนิดใครดีใครอยู่ผัดกันลุกผัดกันรับมีทั้งก๊อก1ก๊อก2ต้นยกปลายยกพลิกไปพลิกมาเล่นเอาพี่เลี้ยงลุ้นกันมันหยดจนมาถึงยกสุดท้ายสแกงามออกลูกขยันสาดแข้งได้แบบเน้นๆจะแจ้งกว่าพลิกแซงเอาชนะคะแนนไปได้แบบถูกใจขารอง ในขณะที่คู่เอกนำรายการมุมแดงเพชรสมิลาเกียรติเจริญชัยบู๊กับน้องเบียร์สจวิชิตเมืองแปดริ้วเป็นมวยต่างศึกฝีมืออาวุธหนักสไตล์เดียวกันชกกันในพิกัดน้ำหนัก113 ปอนด์คู่นี้เซียนบนล็อกให้เพชรสมิลาเป็นต่อตลอดจนมาถึงยกที่4เป็นน้องเบียร์ที่อาศัยช่วงยาวกว่าสาดแข้งขวาได้แบบเน้นๆแม้เพชรสมิลาจะพยายามเข้าชิดล็อกในแทงเข่าแต่ก็ไม่จะแจ้งแต่มาแก้ทางด้วยลูกถีบลูกเตะเล่นเอาเพชรสมิลากระเด็นกระดอนราคาพลิกมาทางน้องเบียร์ทันทีครบ5ยกเป็นน้องเบียร์สจวิชิตเมืองแปดริ้วแซงเอาชนะคะแนนไปได้แบบสะใจ ปิดท้ายที่คู่ของเพชรเอกปอฉลาดมุมแดงบู๊กับเอกชัยสจเล็กเมืองนนท์คู่นี้จบลงในยกที่3จากจังหวะที่ทั้งคู่ดวลวงนอกแลกวงในกันแบบเจ็บๆแต่เป็นเอกชัยที่เครื่องร้อนกว่าเดินหน้าต่อยขวาต่อยซ้ายแล้วโยนเข่าซ้ายขยับเข้าหาต่อยซ้ายต่อยขวาแล้วจบด้วยอัปคัตขวาเข้าจุดโฟกัสที่ปลายคางลงไปนอนให้กรรมการนับแค่4แล้วต้องจับยุติการชกทันทีพ่ายน็อกไปในยกที่3นี่เองหมดเวลาสำหรับมวยดีมวยไทยวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ